เร็วๆ น้องเหมียวมา เออ เมื่อกี้น้องเหมียวอยู่ตรงนู้น พอเห็นแม่ ก็วิ่งมาหาแม่ <laughs> แม่เลยเรียกน้องเหมียวมาอยู่หน้าบ้าน มาเร็วมาเร็วลูกเร็ว มานอนหน้าบ้านเร็วลูกเร็ว เร็ว เร็วๆ ลูกมา แล้วแม่ต้องเอาน้องเหมียวมานอนข้างในนี้ก่อน ไปลูกมา ไปนอนกับพี่ๆ แล้วลูกไป น้องเหมียวมา น้องเหมียวเร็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 ว น้องเหมียวไป เออ ไปนอนกับพี่สำเร็จเด้อป่ะ เออ ไปนอนกับพี่สำเร็จเด้อลูก เร็ว เร็วไป เออ ไป เออ อ่านให้น้องนอนด้วยลูก ให้น้องนอนด้วย เออ น้องเหมียวไม่มีเพื่อนลูก น้องเหมียวไม่มีเพื่อน ให้น้องเหมียวนอนด้วยลูก เออ ให้น้องเหมียวนอนด้วย เออ เอาไปนอนกับพี่ๆ แล้วไปนอนกับพี่ๆ ไป ไปนอนกับพี่ตาน้อยไป เออ นอนกับพี่ตาน้อยเด้อ นอนกับพี่ตาน้อยนะลูก เอาพี่ตาน้อยให้น้องเหมียวนอนด้วยลูก พี่ตาน้อย เออ เอาให้น้องเหมียวนอนด้วยลูก โอ้ย น้องขอหล่อไม่อยู่ น้องเหมียวก็เลยไม่มีเพื่อนนอน <laughs> โอ้ย พี่ตาน้อยเล่นกับน้องหน่อยลูก เล่นกับน้องเหมียวหน่อยลูก เออ เล่นกับน้องเหมียวหน่อยลูก เออ เล่นกับน้องเหมียวหน่อยลูก เออ เอา <laughs> พี่ตาน้อยตกใจ โอ้ย น้องเหมียวก็ไม่อยากนอนกับน้องหมาเลยเนี่ย หึ แล้วน้องเหมียวไม่อยากนอนกับน้องหมาเลย หึ เออ เอาลูกเอา นอนตรงนี้อะลูก นอนตรงนี้อะลูก เออ เอานอนลูกนอน เออ นอนกับพี่สำเร็จแล้วลูก นอนกับพี่สำเร็จเด้อ เออ พี่สำเร็จดีหน่อย พี่สำเร็จไม่เหมือนตัวอื่น เอา <laughs> ตัวอื่นนี่เข้าใกล้ไม่ได้เลย ยิ่งพี่อานนี่ เออ น้องเหมียวเข้าใกล้ไม่ได้เลย หืม <laughs> เอานอนตรงนี้อะลูก นอนตรงนี้แหละ เออ นอนลูกเร็วนอน เออ นอนลูกนอนเร็ว เออ นอนตรงนั้นแหละลูก เออ เอานอนนอน เออ นอนซะลูก แม่เอาน้องเหมียวมานอนกับน้องหมา เออ เอา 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 นอน เออ นอนลูกนอน เออ นอนกับพี่สำเร็จแล้วลูก นอนกับพี่สำเร็จเด้อ เออ เออ นอนซะลูก นอนซะ โอ้ย มึงเป็นอะไร มึงทำไมไม่ยอมนอนมึง ฮะ ฮะ เอาสำเร็จ เล่นกับน้องหน่อยลูก เล่นกับน้องหน่อย เออ เอาเล่นกับน้องหน่อยลูก เล่นกับน้องหน่อยลูก น้องไม่มีเพื่อนลูก พี่สำเร็จนี่ใจดีหน่อยพี่สำเร็จ แต่พี่อานนี่หนีไปแล้วพี่อานไม่ชอบน้องเหมียว เฮ้ย เดี๋ยวนอนซะลูกนอนซะ วันนี้แม่ก็ เรียกน้องเหมียวมานอนหน้าบ้าน น้องเหมียวก็กลัวน้องหมา เอาพี่อานมาแล้วพี่อานมาแล้ว เอาอานมาลูกเร็วมาอานลูกเร็วมา เร็วเอา <laughs> อานอานเอ้ยเฮ้ยมันแมงอะไรอะลูกแมงอะไรหึเฮ้ยหึ <laughs> เออ เอาพี่อานเล่นกับแมงแล้วไม่รู้แมงอะไร เฮ้ยระวังมันกัดปากมึงนะเฮ้ย เฮ้ย แมงอะไรลูกแมงอะไร เดี๋ยวเราไปดูก่อน เฮ้ย แมงอะไรลูกแมงอะไรดูสิ โอ้ยจิ้งหรีด หืม เออ โอ้ยเนาะ <laughs> เอาอย่าไปกัดมันลุงอย่าไปกัดมัน เออ เอาไหนดูซิแม่ดูซิ ไหนแม่ดูซิไหนดูดิโอ้ตัวนั้น เขาเรียกตัวอะไร เอ้ยเนาะ ตัวอะไรเนี่ยเขาเรียกตัวอะไร เออ น้องเหมียวไอพี่อานกัด <laughs> มันไม่ กระดุกกระดิกแล้ว <laughs> โอ้ย ไปน้องเหมียวนอนลูกน้องเหมียวนอนนะลูกเด้อน้องเหมียวนอนนะลูก เออ เอานอนแล้วลูกไป เออ น้องขอรอไม่อยู่เลยน้องเหมียวไม่มีเพื่อนเลยเอาลูกเอานอนซะลูก วันนี้แม่ก็มีเรื่อง มาพูดคุยกับเพื่อนๆด้วยค่ะ ให้ชมน้องเหมียวน้องหมาไปด้วย แม่ทำไลฟ์สด <laughs> ครั้งที่แล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันมันไม่มีเสียงค่ะ เราพูดผิดหรือเปล่าไม่รู้เขาถึงไม่ ให้เรามีเสียงก็เลยก็ไม่รู้เหมือนกัน วันนี้แม่ก็เลยทดสอบทำไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่ง ทำ เกี่ยวกับน้องหมานี่แหละ <laughs> น้องแมวนี่แหละ ถ้าเราพูดเรื่องอื่นไม่ได้มันเสียงเราไม่ออก เอ้ย เอาน้องเหมียวก็เลยไม่กล้าไปนอนข้างในเลยหึเอาน้องเหมียวไม่กล้าไปนอนข้างในเลยหึ เออ เอา ไปนอนตรงนี้ลูกนอนตรงนี้เร็ว วันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ ทุกวันก็หนาว แม่ใส่เสื้อให้น้องเหมียวมันก็เอาถอดเสื้อทิ้งหมด เออ ใส่เสื้อให้ก็ไปทำเสื้อออกหมด กลางคืนมันเข้าป่า <laughs> พอมันมาตอนเช้าเสื้อหาย เออ สองตัวแล้วเสื้อหายแล้วน้องเหมียวสองตัวแล้วเสื้อ แม่เลยงดไม่ใส่เสื้อให้แล้วทีนี้ <laughs> ไม่ซื้อให้อีกแล้ว ปล่อยมันก่อน <laughs> มันไม่รู้จักรักษาเสื้อ <laughs> ดูพี่ๆที่ไหนก็ยังใส่เสื้อเลยเห็นไหมเนี่ย แล้วน้องเหมียวไม่ยอมใส่เสื้อวะ เออเป็นไรลูกไม่ยอมใส่เสื้อนี่ วันนี้ก็ชมน้องเหมียวก่อน ชมน้องเหมียวกับน้องหมาก่อน เอ้ย แม่ <coughs> ก็คงจะทำไลฟ์สดไม่นานหรอกค่ะเพื่อนๆ ลองทดลองดูค่ะ ทดลองดูว่าไลฟ์สดของเราจะได้หรือเปล่างวดนี้ ครั้งนั้นแม่ทำไลฟ์สดเกี่ยวกับการให้กำลังใจกับทหารนะคะ เสียงแม่ไม่ออกเลยก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวนี้ก็ ทางชายแดนก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ เราก็ส่งกำลังใจให้ทหารตลอดค่ะ ส่งให้ทุกวันค่ะ ส่งคอมเมนต์ให้ตลอด ถึงเราไม่ได้ช่วยอย่างอื่นเราก็ส่งกำลังใจให้ทหารได้ค่ะ เอาวันนี้ก็ <laughs> แม่ก็ทดลองทำไลฟ์สดน้องหมากับน้องแมว เอา ก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ลองทดลองทำไลฟ์สดแค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงถ้ามันใช้ได้แม่ก็จะทำไลฟ์สดอีกค่ะ เรื่อยๆค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมไลฟ์สดทุกท่านเลยค่ะ แม่ก็ไม่ค่อยมีเสียงเลยค่ะ เอา มึงจะไปอีกแล้วน้องเหมียวจะไปอีกแล้ววะหึ จะไปอีกแล้วหนึ่งหึ <laughs> พี่อ่านรำคาญไปแล้วพี่อ่าน <laughs> เอา เอาวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์สดกันทุกท่านเลยค่ะ ก็ฝากช่องของแม่ด้วยนะคะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนค่ะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมของทุกท่านค่ะ ทั้งการรับชมสดแล้วก็รับชมครั้งต่อไปค่ะ ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ